ปรบมือสักครั้งเป็นกำลังใจในฉากนี้ สำหรับกับพระเอกเอกชัย ราชันย์ นางเอกน้องหมูแฮมรุ่งพิลมรุ่งเรือง
เก็บก่อนนะ
ด้วยอาการแสดงความสำคัญในติดตามชม ในท้องเรื่องครับผู้ชมที่เคารพ
ยอดชีวัน เธอเหมือนสวรรค์ ประทานมา ดุจ เทวา ประทานเจ้ามา ให้ฉัน ให้เราได้เคียงคู่สอง และได้สมปองรักมัน
อยู่ใกล้ชิดมาใช้ ชีวิตร่วมกันเป็นพี่ เป็นเพื่อนมันเดือนโคจร มันแสงตะวัน ที่ส่อง นภา
ยอด ดวงใจ เธอเหมือนของใช้ ที่ควรบูชา ดุจ ผู้สา ห่มกายา กันหนาว
ดูเป็นเหมือนดังผ้าขาว เมื่อคราวที่ได้เคียงคู่ อยู่ ใกล้ชิด มาใช้ชีวิตเชิดชู จะแต่งเติมเต็มแชมหน้าดู เป็นสีชมพู อย่าเป็นสีดำ
น้องจ๋าน้อง รับรองรักทุกเช้าค่ำ
พี่พูดอะไร จงใฝ่จำ
สัญญาใจให้ ทุกคำที่เป็นคู่มัน เท่าหน้า
โปรดปราณี ให้กับเสีย ภรรยา ให้สัจจาก่อนนิทราคืนนี้
รักเกณฑ์ ต้องเป็นสักขี ในห้องมีน้องและพี่
ทำไมจ๊ะ
เมื่อ ปิดไฟแล้วน้องจะได้เห็นของดี
อุ้ยอะไรอ่ะ
เงินใส่ทองครองของพี่
อยากรู้ไหมล่ะ
จะได้บุตรด
อะไรอ่ะ
ีเป็นสีผู้นำ
ช้างช้างช้า
เชี่ย
งน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เฮ้
ไม่เคยเห็นนะสิ
เคยเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวจะพาไปดูช้าง
ช้างงวงใหญ่
เอออุ้ยตายแล้วอยากไปดู
ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตา
เชี่ย
หางยา
อ๋อ
ว
จะพาไปดูหางช้างหรือเปล่า
น้องจะ น้อง รับรองรักทุกเช้าค่ำ
ชะ เฮ ชะ
พี่พูดอะไร จงไปจำ
สัญญาใจให้ ทุกคำพี่เป็นผู้นำ ข้าวหน้า
โปรดปราณี ให้กับเสียงภรรยา ให้สัจจาก่อนนิทราคืนนี้
รักแก ช่วยเป็นสักขี ในห้องมีน้องและพี่
ทำไมหรอ
เมื่อ ดับไฟ
อุ้ยทำอะไรอ่ะ
แล้วน้องจะได้
อืม
ฝันดี
อุ้ย
มันใส่ทอง ครองพระองค์พี่
เสียงเหมือนพี่เลย
จะได้บุญดีเป็นสี ผู้นำ
อ่ะปรบมือเป็นกำลังใจกับพระเอกนางเอกท่านผู้ชมครับ
แม่โอง
น่ารักจริงๆ อยากก็รุ่นเดียว
อายเขาบ้าง
ขอใช้ น้ำเสียง สำเนียงเป็นสื่อ จากพระเอก ที่ชื่อ เอกชัย
หล่อมาก
กราบท่าน
จริง
เจ้าคุณ ที่รักใคร
ท่านเจ้าคุณก็ใจดี
อยู่ไหนก็ไม่รู้เนาะ
นั่นนะเสีย
ใจดี
เมื่อกี้ยังเห็นอยู่แวบๆเลย
ไหนนะ
ท่านเจ้าคุณ
เฮ้ย
มึงก็เรียกซะเสียงดังเลย
เดี๋ยวรอนางเอกก่อนนะ
ครับผมรอนางเอก
เออ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อากาศดีไหมวันนี้นั่งดูลิเกสบายเนาะ
ไม่สบายหรอกเย็นเจียว
เย็น เย็นด้วย
กราบท่านเจ้าคุณ ที่รักใคร
กราบเจ้าค่ะ
ส่งเสียง บรรยายยิ้มแย้ม พี่มีอะไร ใคร มาเฉลย พี่เอกน่ะไม่เคยรักใคร
เชื่อได้เหรอเนี่ย
พูดจริงนะ
อืม
เชื่อได้แค่ไหน
ไม่น่าไว้ใจเลย
ไว้ใจได้หรือเปล่า
เออ
มาเจอ ครั้งแรกนึกหลงไหล จึงอยาก เข้าใกล้ หอมแก้ม
เอ๊ะ
ครั้งแรกก็จะหอมกันซะแล้ว
จะหอมเลยเหรอ
เออ
ก็เป็นคนรักกันก็หอมได้ไม่ใช่หรอ
ได้ฟัง คำชม คารมชาย
ขอบคุณครับ
รับรางวัลก่อน
รอพี่ก่อนนะ
รอได้อยู่แล้ว
ไอ้เมื่อกี้ออกกับเทพบัญชาประสิทธิ์ได้รางวัล
สวัส
เออ
ไอ้แล้วฉากนี้ออกกับเอกชัยราชันแฟนคลับเอกชัยจะมีเปล่านะ
เรารุ่นลูกแล้วรุ่นแม่ก็มารุ่นลูกเลย
สวัสดีพี่ไก่ สวัสดีพี่ไก่นะคะ พี่ไก่ไม่สนใจหนูเลยอะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ ครอบครัวนะครับ ขอบคุณพี่สาวจากอยุธยาด้วย ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะครับรางวัลน้ำใจ
ให้รับรางวัลให้เสร็จก่อน
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
ถึงไหนแล้วนะ
รับรางวัลให้เสร็จก่อน ได้ฟัง คำชม คารมชาย พี่เอกก็ใช่ ราชัน
จ๋า
หัวใจ แม่สาวหนาวสั่น เขาเอ่ยคำหวาน มาแสน
เหมือนกามเทพ แทงสอนมาทาบ ฟังสารภาพจากพี่
ทำไมหรอ
ไม่ว่าวันไหน จะไม่นายนี้
เชื่อได้ไหมเนี่ย
งั้นขอหอมอีกสักที เป็นของแถม
จะเบิ้ลเหรอ
ไม่ได้นะ
ถ้าห่วงตรงนั้นหอมตรงนี้ก็ได้น้อง
อุ้ย
แหม
เปลี่ยนมาหอมหม่อมฉันแทนไหมพระองค์
หอมที่สองเลย
เขาจะขยง
ไม่อยากจะหาย ไกลห้อง
ทำไมจ๊ะ
อยากอยู่ กับน้อง หมูแฮม
อันแน่ ถึงว่าปากหวานเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ
ลุกขึ้นเถิดดาราวดี
เนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ย
รู้ว่าอะไร
เอากับประสิทธิ์ลิเกชายล้วนคืนนี้ก็ลิเกชายล้วนชายล้วนทั้งนั้นเลย
ก็ใช่
เออ
เพิ่งรู้ว่าหมูแฮมเป็นกระเทยเนี่ย
จริงๆตอนเขาเป็นผู้ชายที่เขาหล่อมากเลยนะ
หล่อมาก
เออ
นี่ตอนเขาเป็นจริง
ตอนผู้ชายหล่อ
หนูเทคฮอร์โมนไง
ไอ้หนูบวชไม่แจกการ์ดพี่
อุ๊ยหัวเราะแรงมาก
ตายแล้ว หัวเราะให้เป็นนางเอกเลยอย่าหัวเราะเหมือนพี่
จะเกี่ยวกันไหม
ไม่
ผมรู้จักกันมาก่อนแล้วนี่รุ่นลูกแล้วรุ่นลูก
อ๋อ
เออ
ข้าพเจ้าองค์ราชบุตรณรังสรรค์
นั่นน่ะสิ
เป็นสายเลือดของพระบิดากฤษดาพร้อมด้วยเสด็จแม่นันทยาด้วยยามนี้มีใจรักให้กับ
กระหม่อมฉันดาราวดี
ดาราวดีซึ่งเป็นบุตรสาวของท่านราชครูมังกูโดม
เพคะเจ้าพี่
พี่อยากจะบอกเจ้าว่าสักวันหนึ่งเมื่อมีโอกาสพี่จะทูลต่อสมเด็จพระบิดาและสมเด็จพระมารดา อยากจะทูลของานแต่งงาน
ขอบคุณพี่กัน
ระหว่าง
สวัสดีค่ะ
พี่ณรังสรรค์กับดาราวดีไม่ใช่แล้ว
อุ้ยตายแล้ว
แหม
ตาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หมูแฮมเดินไปตอนไหนก็ไม่รู้
หมูแฮม หมูแฮมไม่อยู่ เหลือแต่หมูเด้งไปก่อน
เสด็จพี่เพคะ
มา
สืบต่อไปในภายภาคหน้า กระหม่อมฉันหวังอย่างยิ่ง ว่าราณี ที่จะอยู่เทียบกับเจ้าพี่นั้น คงจะเป็นดาราวดีผู้นี้หรือเปล่าเพคะ
เจ้าเชื่อใจในคำพูดของพี่ได้อีกไม่นานนัก เราจะได้เข้าสู่พิธีสดุดพรวันนี้ต้องขึ้นเฝ้าพระมารดาเสียก่อนต้องลากันตรงนี้
งั้นกระหม่อมฉันกราบทูลลาเพคะ
ยามที่ต้องลาไกลขอฝากใจ ไว้ที่นี
ลาอีกแล้ว
นี่เหรอ
้ ยามที่ต้องลาไกลขอฝากใจ
เดี๋ยวเจอกันนะ
ไว้ที่นี่ การดาดาราวดี จะรักเจ้านี้ตลอดกาล
ความน่ารักครับผู้ชมที่เคารพครับพระเอกเอกชัยราชัน นางเอกน้องหมูแฮมรุ่งภิรมย์
ใจพี่ต้องมันคงและ มันคงต่อคำมั่น ใจพี่ต้องมันคงรักมันคงต่อคำมั่น สัญญาไม่ลืมกัน พี่นั้นอย่าเปลี่ยนแปล
พี่สัญญา
ง
แล้วพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะ
เพคะเจ้าพี่
พี่ไปก่อน
ทูลลาเพคะ
ดูแลพระองค์ให้ดีนะ
ไม่ต้องห่วง
ไปเร็ว
เสด็จเถิดพระยาค่ะ ชมกันต่อครับผู้